สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผม LawSorry นะอยู่
วันนี้มาทำอะไรครับ
อยู่คลิปลองของใหม่แล้วช่วงนี้ premium collection อ๋อลอง clan ใหม่บ้าง
เอา deck เอา
คุณนี่เล่นแต่เนโอเล่นอะไรบ้างเนี่ยโนวากับคางเง
ใช่ อันนี้อันนี้ deck หลักผมครับ
ตอนนี้เล่นโนวาคาเงโร่อะ โอ้โห
deck หลักคุณเป็นชาโดไม่ใช่เหรอ
เล่นแล้วแพ้ไม่เล่นแล้ว
อ่าเป็นสอง
เปลี่ยนไปเดียวนะ
เอียงมันนะขึ้นกองเองเลย หรืออยากให้ผมตัดอ่ะ
เฮ้ยตัดแล้วดีเกิน
เป็นไงสกูเกตเล่นไม่ได้ เล่นก่อน อ่า เอาเลย
จัว ไหลจัว
อืม
ไปเลยเจ็ดพัน
เอาดิ เอาเลยเลย
ไม่ออก
ไม่มี อืม ตีเลย เท่ากัน
เข้า
คีย์พลังแวน
คีพลังแวน ฮิวพลังแวน
ผ่าน ฮิวตกก็ดีนะชอบ
เอาจั่ว จั่วหนึ่ง เมื่อกี่ใบอะ
แปดใบ
เก้าพัน เก้าพัน
ทำอะไรได้
เมื่อเข้าสู่การเดียนบาร์หนึ่งยิงเลียที่เลส
นี่อะไรวะ
หลังถูกรีไทาย หลังถูกรีไทายจากการเดียน กิ้งก่า
ไม่มี เข้า
ไม่ออก
เขียวแวน เทิร์นจั่ว อืม นี่กว่า วันนี้
มิด
ผ่านเลย
เมื่อกี่ใบ
แปดเหมือนเดิม
แปดเหมือนเดิม อยากเห็นซีบีดอ่ะ
สายปะวะ ห้าพัน อ่า เขียวแวน
โหโกงแล้วน่ะหมื่น
เจอเข้า
ไม่เข้า ช่างมัน
อืม
ถ้าเกิดพี่ซีบีตอนนี้บาสเมื่อหมอย ก็ทั้งดีและทั้งไม่ดี
อืม
ซูแบก ซูแบก
คนนี้
มือ
แปด
แป๊บนึงนะกำลังคิดอยู่จะตายได้อะไร
บอกว่าโชว์ของใหม่ใช่ปะ
กดแรกกดแน่ไตแรกเลย
ผ่านเลย
จัว
อย่าลืมดีว่าทางนี้ไม่มีมังกรนะสีเทา
ไลท์ดับคนหนึ่งโอเวอร์ลอดฟอร์สที่เรียกาด บ้างดีกว่า
ปกติครั้งนี้เขาฟอนต์แวนไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยฟอร์สแวนไม่เท่
ไม่เท่หรือมันไม่ใช่กลยุทธ์
แต่ผมว่า ทำอย่างนี้เท่กว่าทิ้งชื่อเหมือนกันถ้าคอร์ส
เอาจริงเหรอ
ก็ไต่ฟรีทั้งเกมมาคุ้มดีตอนเนี้ย
เออก็ใช่อ่ะ
ไอ้นั้นยังไงพี่ก็ปล่อย
คิดว่ามีเทิร์นหน้าปะล่ะ
ไม่คิดแดมเดียวเอง
ฮะ คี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 
ทำได้ดิ
ไม่ไม่มีทาง
ไม่เลยสามหกจบการ์ดหนึ่งใบ
สามแปดไม่ใช่หรอฟะ
เออสามแปดจบการ์ดหนึ่งใบ
เอาเลย
จบแล้วนะ ได้เหี้ยอะไรเนี่ย
คีพลังแวน
ผ่านสิบเก้าไม่เข้า
คีนั่นมันจนโมจังวะ
ฝั่งนู้นตกแบบโม้
จั่ว ไต อ่าเมื่อกี้ไป
มือหนึ่งสอง เจ็ดแปดเก้าสิบสิบใบ
อืมฮึ ซัดแม่งนี้แล้วกัน
เฮ้ยของใหม่
สกิลฐาน บ้านหนึ่งจั่วคอมือหนึ่งใบลงเรีย แจกใครก็แจกใครก็แจกยูนิตหนึ่งใบได้เทคตีแล้วจับลุกเรีย
จิ้มมาได้
แจกแวน
โอเค ตีหนึ่งลุกหนึ่ง หนึ่งครั้งเทิร์น โอเค
ลองไม่วันเปิดดิ
เมื่อไอเฮียนี่ตีกี่ครั้งก็ได้นี่มันก็เก่งเกินไป คงจิ้มข้างอ่ะ
รอรอ รอให้เด็กฐานไม่วัดเปิดน่าจะโดนแบนอ่ะ
อืม
มันจะไม่แฟบกันฟุบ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 
ใช่
นับโซ่ก่อนนิดนึง อ่าหนึ่งสอง
คนนี้มีรีซิตถ้าเกิดมันเป็นวิกเตอร์ใช่ไหม
มี ถูก อ่า แป๊บนึงนะ
อืม
หนึ่งสอง คงต้องทำแค่นี้ว่ะเมียนโซมค้าง หนึ่ง สอง แป๊บนึงนะ
อืม
หนึ่งหก อ่าโซหนึ่งโซสอง ลงได้ สิบหกแวนเทค อ่าเห็นลุกบาสหนึ่งโซบาสหนึ่งไงจี
บวกได้หนึ่งใช่ไหม
ใช่มันตีเสร็จถ้าไดห้าขึ้นทิ้งมือสามแวนตั้งไดลบห้า
โอเคพวกนี้สิบ
สิบหกขอห้าบาท
อินเตอร์เซป
อืม แวนตีเลยตั้ง
สี่ได
ห้าไดแล้ว
ไอ้ห้าได
แป๊บหนึ่งหงายก่อน ห้าได
แวนให้ฮิตเลย
อ่าแล้วก็นี่
ยาโซ่หมื่นจั่ว เล่นเลยเล่นเลย
โอเค
ไดที่หนึ่ง ไดที่สอง
โจกัน
ดอริเกอร์พลังให้ข้าง
แบก แบก
ข้างนี้
อืมแบกเลย
คีย์ให้ข้างนู้น
แดมเดียว
ขอสามที ดอพลังแวน
อ่าจริงลืมรัส ไม่ทันละขอห้าบาทแต่สองทีเอ้ยเดี๋ยวไม่เนี่ยสามหกสองที
สามหกของหมื่น
หมื่นห้าดิ
ตามนั้น เออสามสาม อ่ะ
อืม คนหลัง
เข้าโซตั้งได้
ใช่ แค่เล่นผิด อ่าไม่ต้อง
ไม่กดสวายได้บวกนะ
ไม่ต้อง อืม สามสิบแปดตัดเจ็ดพันสี่หมื่นห้าสองขี
แวน
โง่
ดำ
สาม
กดได้ทีหนึ่งตั้งนี่ ใช่ป่ะ
อ่าดำหมดแล้วมันต้องใช้หนึ่งบาท
อ๋ออ๋อต้องใช้หนึ่งบาท
สี่ห้าสองขี
สี่ห้าสองคี ตอนนี้สองสามต่อสองห้า
อืม
มือพี่กี่ใบ
สิบห้า
สิบห้าใบ กับตรงนี้แหละสองห้า
ผ่านเลยแดมมืดหงายเอาเลย
โซชาร์จไม่ได้ตัวอะไร
โซเยอะชิบ เล่นผิดไงเมื่อกี้
นี่เลยเล่นของใหม่
ยิงอากาศใช่ปะ
มันไม่ต้องอยู่ในสภาพเบสถึงจะลุกได้เนี่ยก็ลุกได้เลยถ้าเกิดปา พี จี หรือ จี การ์ด แค่มันมีเบสติดตัวเอง
มันซับของเก่าไง
อืม
หนูมีเซนติเนลปะ
ตอนนี้เหรอ
อืม
ตอนนี้ไม่มีกำลังคิดอยู่จะกดเทคแวนดีไหมกดเล่นเอา พี จี แต่ไม่กดแหละไม่ต่างเท่าไหร่
แบนแบนมันเกิดตอนเห็นการนี่ใช่ปะ
อืมลงโซวะหนึ่งบวกหมื่น
อ่าฮะ
ลง
อืม
ลง ไม่กดเทคเอ้ย
กดหนึ่งบาทห้าพัน
กดเอาบวกห้าพัน
ยิงแบบเล็งเป้าใช่ปะ
เอ่อลงสนามเลือกที่ไทยเลยกาดแถวหลังใช่
โอเค เล็งเป้า อ่ะ
สองหมื่นแปด สามหมื่นเก้า ปาพีจีจีกาตั้งเลยได้ลบหนึ่ง
เท่าไหร่บ้างข้าง
สามหมื่นสามสิบห้า
ไม่กาด
เช็ค ไซเคิลเช็ค คีวันพลังข้างนี้
อืม สองแดม
สองแดม
คีพลังแวน คีพลังแวน
โอ้โหเหลืองทุกแดมเลย สิบห้าข้าง
เดท
สามหมื่นสามข้างเอ้ย สี่หมื่นสามข้าง
เดทเลย
ผ่านเลย
กี่ใบมือ
ค่า เจ็ดใบ โจทย์อะไรมาชื่อเหมือนแวนอ่ะ
โจเขียว
คุณจะตกอะไรทุกยำ
นั่นดิ นี่แม่งก็ห้าเดียวห้าทิกเกอร์แล้วเนี่ย
แต่เท่เกินไม่ไหวอ่ะ
กี่ใบนะมือเขาอีกทีดิ
หกหกหกเอ้ยเจ็ดใบเจ็ดใบ
อ่า ไต วินนิ่ง
อืม
ฐาน
ลืมกดนะ
แจกแวน
อืม
อืม หนุ่มเฟรมรักก้อนกี่ใบอะสามอะ
สามตอนนี้ใบเดียว
เป็นอะไร
โอเวอร์ลอด
V ใช่ปะ
วี วี วี
อืม รีเซ็ต
มันได้รีซิต โอ้ไม่นะ
ใช้หนึ่ง หายหนึ่งหายสองโอเค เล่นแค่นี้แหละ
สิบหก
อืมสิบหกตีแวนขอห้าบาท เทคคนหลัง บวกสองพันเป็นสิบเอ็ด
อืม
ลัช เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ลัชเทคแวน
สองหนึ่งไหนจีบวกห้าพัน
คนที่ลุกแล้วมันบวกห้าพันเป็นสิบหก สั่งลัชเลยบวกสองหมื่น
คนนี้รัดบวกห้าพันตาม
จี
G โซนใช่ปะ
ใช่
รัดคือเมื่อ unit stand ใช่ปะ
เมื่อมันโดนสแตนด้วยเอฟเฟกต์
อ๋อเบิกบอกคนเบิกคนไม่รู้
อ่าสามพันหกตีแวน
สามหกตีวาน ไม่ใช่ไม่ได้เก็บไว้เข้าเลย
ตี
หลังตี
เทคฐาน
อันนี้ตายใช่ปะ
ใช่ อ่าแป๊บหนึ่งนะไงอันนี้ ไม่ดิ หงายบัสตาไปเลย ไม่ต้องแล้ว เอ่อแวนวิ่งสามหกตีเสร็จ
แป๊บนึงนะ สอง
อันนี้อันนี้ยังตีไม่เป็น
อ่า
อันนี้สี่สี่สิบเอ็ด
แต่มันจัดงัดนี่ได้ไง
ใช่
อ่าอันนี้เข้าเลย
โอเค
โอ้โห
เมื่อกี่ใบ
เจ็ดใบเท่าเดิม
เราออกมากี่ใบแล้ว
ในดอกไม่เห็น ในดำเห็นหนึ่งใบ
เป็น พี จี ป่ะ
เป็น พี จี
คีแวนพลังข้าง สองแดม
คิวพลังวาน
อืม
ไม่ออก
ยิงคนพลังอ่อนสุดจั่ว สี่สิบเอ็ดห้าสิบเอ็ด
ขนุน
โง่
ยี่สิบสาม สามแปดสี่แปด
สามแปด อืม
ห้าแปด
โง่ ทำอีกที อ่า เมื่อกี้ห้าสิบเอ็ดอันนี้โง่อันนี้จะห้ามห้ามหกตีแวน
ปล่อยเลยตาย
โอเค
จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ คาเงนี่ออกใช้ยากไปหน่อยครับคู่แข่งปล่อยก็กากแล้ว ส่วนนี้ก็เก่งมากๆบวกได้หนึ่งบวกได้หนึ่งตามจีโซนเหมือนตัวนี้แหละเหมือนตัวเก่า
ก็ มันเปลี่ยนจากพลังเป็นได
เออเปลี่ยนจากพลังเป็นไดเห็นลิไทย
แล้วแวนมันตั้งเองได้อันนี้มีมืออันนี้มีได
อันนี้ ใช่อันนี้ก็เก่งอยู่ แต่ก็ใส่หลายใบไม่ได้นะใส่หลายใบเด็กหมดนะแค่นี้
เด็กระเบิดดิใช่
แค่นี้เด็กเหลือน้อยแล้ว
อ่านั่นดิ โอ้โห สิ่งที่เหลือยังในที่ที่เหลือในเด็ก
ตามนี้คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เชิญครับ